สวัสดีครับ วันนี้เราจะออกแบบงานนางเงือกนะครับ เป็นงานแนวโมเดิร์นการ์ตูนจักหน่อยนะครับ เทหอยสังนะครับ งานน้ำล้นนะครับผมอยู่ที่ด่านเกวียนนะ ใครจะติดต่อสั่งซื้อสินค้าหรือบล็อกงานก็ add ไลน์เรามาได้เลยนะครับขึ้นหน้า feed นะครับผม
นี่เป็นหอยสังนะครับนี่ การใส่ดินยังไงให้เหมาะสมกับ
ก็ตามนี้เลยนะ สนใจบล็อกก็ add ไลน์มาได้เลย หรือ
ที่เราปั้นนะ
ติดตาม Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ยุทธนาแบนอภัยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
นี่เป็นงานใหม่ล่าสุดเลย
วันนี้เราก็มา แต่งนะครับ แต่งงาน นางเงือกนะครับ เทน้ำล้นนะครับ หอยสังนะครับ อันนี้ก็ซื้อแบบมาแต่เขาแล้วก็เอามาประยุกต์ทำหน้าทำอะไรใหม่นะครับ ก็ ติดตามงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ ผมจะทำมาคู่กับปลาการ์ตูนนะครับ ที่เสียบเหล็กร้าน หมูหมูหินทรายนะครับ ผม ก็ติดตามทางนี้แล้วกันนะครับ งานจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ขอให้เพื่อนๆ
แล้วได้ทำรายละเอียดอะไรมากเลยนะครับนี่
ร้านสำรวยหินทรายก็ติดตามผมด้วยแล้วกัน